สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้นะคะ เปิดแบ่งปันราคาองค์ละ 200 บาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการแรกวันนี้เริ่มกันที่เหรียญพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบรุ่นแรกนะคะ ปี 2514 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม 2482 นะคะ วัดหนองโพ รายการที่ 4 นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่ 5 นะคะ เป็นขุนแผนหงส์พรายกุมารนะคะ ด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีโรยผงตะไบทองนะคะ ทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 7 นะคะ เป็นพระยืนวันทานะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยปิดทองนะคะ รายการที่ 8 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ มีด้ายสายสิญจน์ผูกที่คอแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 9 นะคะ เป็นพระเหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังผิวเรียบนะคะ รายการที่ 10 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพระนาคปกนะคะ รายการที่ 11นะคะ เป็นพระสังฆจายนะคะ รูปหล่อพระสังฆจายนะคะ รายการที่ 12นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 13นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่ 14นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่ 15นะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมปี 2523นะคะ รุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะ ด้านหลังเป็นตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่ 16 เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงปู่ทิมที่ระลึกฉลองอายุครบ 8 รอบนะคะ ปี 2518 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ มีคราบลักปิดทองที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังมีรอยเหมือนฝังตะกรุดนะคะ องค์นี้รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 18 นะคะ เหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่ 2536 เมตตามหานิยมนะคะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ เป็นตะกรุดนะคะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด 2537 นะคะ ที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะคะ รายการที่ 23 นะคะ เป็นพระมเหสวนนะคะ รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระ ของขวัญนะคะ หลวงพ่อปากน้ำนะคะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญพระอุปชาคงนะคะ วัดปางกระพร้อม ปี 2484 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบพิมพ์ใหญ่ข้อเงินไข่ปลานะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จนี่เนื้อมวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกหลวงปู่แพ้วนะคะ ปลอดภัย วัดรางหมันนครปฐมนะคะ รายการที่ 29 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะคะ นี่รูปหล่อโบราณเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ด้านหลังจะเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 31 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 2512 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีเป็นเขาเรียกสถูปหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมนะคะ ฉลองอายุครบ 8 รอบปี 2518 นะคะ รายการที่ 36 นะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นเหรียญทรงระฆังนะคะ รายการที่ 37 เป็นเหรียญพระนาคปกที่ระลึกอายุครบ 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการที่ 38 นะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นพิเศษนะคะ ปี 17 นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดูวัดสะแกนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวยันแบบนี้นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 40 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ เหรียญเสมาเลื่อนสมณศักดิ์ 08 นะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทีมนะคะ เป็นรายการที่ 40 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ